นี่ก็คอกล่าสุดนะครับ ไข่มา4ฟอง แต่ว่าได้ลูกนกมา3ตัวนะครับทั้งหมด อันนี้ก็เริ่ม โตแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่เกิน 3-4 วันเนี่ย น่าจะบินออกจากรังกันได้แล้วครับ เจ้าลูกนกกางเขน3ตัวนะครับ นี่ก็น่าจะเตรียมใกล้บินออกจากรังกันแล้วนะครับ คิดว่า วันสองวันเนี่ยครับ น่าจะ บินออกจากรังนะครับ น่าจะไม่เจอพวกเขาแล้ว
เช้านี้แม่นกมารอ มันร้องอยู่ข้างๆ รังลูกมัน เช้านี้ยังอยู่นะครับ แต่เย็นนี้กลับมานี่ไม่แน่ใจว่าจะเจอไหมนะครับ แม่เขามารอเรียกแล้ว
วันนี้กลับมาตอนเย็นครับ ก็ เจอเจ้าลูกนกอยู่ในรังแค่ตัวเดียวแล้วนะครับ อีก2ตัวที่เกิดก่อนเขาเนี่ย น่าจะบินออกจากรังไปแล้วนะครับ ก็ได้ยินเสียงร้องใกล้ๆเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ เจอตัวนึงนะครับ เนี่ยบินอยู่เหนือรังเขาเนี่ยครับ พ่อแม่เขาก็มารออยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ อีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะอยู่แถวต้นไม้นะครับ ใกล้ๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกคอกนึงครับสำหรับ นกกางเขน คอกนี้นะครับ